Big interest in Anthony Martial.
มาครับผม นัดต่อมานะฮะเรา
What a fabulous start to the season for him.
ก็มา อยู่ใน
Does he have more goals in his future?
เกมพรีเมียร์ลีกนะ ครับผมเปิดบ้านเจอกับเวสต์บรอมวิชอัลเบียนนะฮะตอนนี้
Stay with us.
เราก็ได้ทำการ rotation บางตำแหน่งนะ
Premier League in this case. It is Manchester United
ครับผม
up against West Bromwich Albion.
ก็ได้ทำการพักนักเตะตัว
Well, I'm excited about this one.
จริงไว้บ้างนะครับ เพราะว่าหลัง
Great, everybody looking forward to this game, especially me and you.
จบเกมเจอกับ วิลล่านะครับมัน จะเป็นโปรแกรมของทีมชาตินะครับ และนักเตะเราก็ ฟิต
Well, this man is a natural as footballers go, Anthony Martial.
บางส่วนไม่ฟิตบางส่วนนะครับผม
What do you expect in this particular shape?
นี่ครับเรา เปลี่ยน DKR เป็นดีนเฮนเดอร์สันนะครับแล้วก็แบ็คขวา
Harry Maguire plays alongside Clement Lenglet in the centre of defence.
เป็นอาดามาตาโอ เร่นะครับผม
And it's two strikers up front who'll look to provide the goal-scoring threat.
กลาง เป็นสกอตแม็ก โทมิเน่นะครับ ผม กลาง ตัวรุกเป็นควนมาต้าและหน้าคู่นะครับเป็นแรดฟอร์ดกับอองโตนี่มักซิยาวนะครับจับไม้จับมือกันก่อนลงแข่งจริงนะครับผม
A look at the initial 11 for West Bromwich Albion.
ทางเว สต์บอมกันบ้างนะครับผมเดวิด บัตตันนะ
Well, this is how we think they're going to line up, Lee, in a defensive posture, but with flexibility.
ใครก็ไม่รู้ นะฮะโอ้โหบานิสลาฟอิวานโน วิชนะครับ อดีตกัปตันทีมของ
Yeah, Derek, you're going to get the width from the wing-backs.
เชลซีเขา
The lone striker up front will need support from his midfield.
ร็อบสันคานูนะครับ
Does that come from
มา หลัง 5 นะครับผมทาง
one or two or both even?
เวสต์บรอมมา
It's a very flexible system with the wing-backs being key to this.
อุดอย่าง แน่นอน 100% นะครับ ตองเล่นะครับผมกองหลังค่าตัวแพง เสิร์ฟมาคาร์แรฟอร์ดอยู่ที่บอลนะครับจะเป็นคนเคลียร์บอลนะฮะ
Underway at Old Trafford.
เริ่มเกมครับ เหมือนจะมีฝนโปรยปลายลงมานิดหน่อยนะครับทำให้สนามเปียกนะครับอาจจะทำให้ลื่นได้นะครับ แรดฟอร์ดกระชากโอ้โหจะเล่นท่าเมื่อกี้กดท่าไม่ติดครับผม
Excellent challenge.
เอาแต่ว่าบอลมันเข้าทางครับมักซิยาวให้กับแรดฟอร์ดแรดฟอร์ดยิงโอ้โห 2 นาที
He's in here. Surely. And a goal!
เท่านั้นเอง
That is a very bright start.
ครับขึ้นทำแล้วครับแมนยู
Perfect way to open.
จากความผิดพลาดนะครับของนักเตะเวสต์บรอมนะครับผม เรียบร้อยครับสนามโอลด์แทฟฟอร์ด แตกตั้งแต่ 2 นาทีแรกแล้วนะครับผม
Well, here we see it again, Derek. He's just unaware there's people around him, and he loses it too easily.
ดูครับเรียบร้อยตะบัน
Then it's catch up,
ด้วยขวานะครับมาคัตแรดฟอร์
and they can't recover.
ด
Terrible goal to concede.
ยิงประตูติดต่อกันอีกแล้วนะครับ ฟอร์มอาจจะกลับมาร้อนแรงเทียบเท่ากับอองโตนี่มักซิยาวนะครับผม โอ้ โหโค้ช
Well, he's every right to be angry.
เครียดเลยครับ
The players are not executing his game plan today.
ถ้าเขามาอุดนะครับเราก็จะบุกแบบให้เต็มสูบไปเลยนะครับผม
Well, here's the table, and it's clear to see why there's been so much disappointment amongst the Arsenal fans.
ควรมา ต้า วานเบกทางซ้าย
They have been playing below expectations, you've got to say.
ออกมา ให้กับมักซิยาว วางบอลไว้ครับ
Well, there just appears to be so many problems at this club, running from the top to the bottom.
แล้วก็ แทงให้กับ อเล็กเตเลส
Performances on the pitch have been poor.
เปิด มา มาคาร์แรดฟอร์ดมงโอ้โหไม่ตรงกรอบนะครับผม
Start of the season, you would have thought Champions League football was a bare minimum, but they fell well off that pace.
เกือบมีประตูที่2นะ ครับนี่
Well, he's been kicking and heading every ball in that technical area.
ดูครับดูตัวเราครับ
They've been good up to now, but it's still fine margin.
ใส่ เหมือนกับเป็น นักเตะเลยนะ ครับ มีโอกาสทำประตูแบบเรื่อยๆนะครับผม เรื่อยๆมาเรื่อยๆอ้าวเสียบอลแล้วครับมักซิยาว อาดามามงให้กับฟานเดอร์เบกให้กับแม็กโทมิเน่ครับแม็กโทมิเน่ เห็น ให้กับควรมาต้าแทงให้กับ มักซิยาว ดึงจังหวะนิดนึง ฟานเดอร์เบกให้กับควรมาต้านะบอกควรมาต้ายิงเข้าขวาและยิงด้วยขวาครับ แหมก็ตามสภาพเขาไม่ถนัดขวานะครับ เล็กเตเลสให้กับควรมาต้าเปิดด้วยซ้ายมง ฟานเดอร์เบกให้กับลองเล่ ควรมาต้า ให้ลองอีกทีครับอเล็กเตเลสเปิดติดอาจารย์ให้จุดโทษไปสิครับผมเอามือมาปัดอย่างนี้ จุดโทษยูไนเต็ดทำงานครับ
For the lenient approach, the referee, rather than cautioning him.
ดูครับแหมเขาเปิดแล้วมือไปขวางทำไมครับไม่เข้าใจเลยจริงๆพวกท่านเป็นคนที่ไหนจังหวัดยังไงนะครับ เอาครับมักซิยาว จะยิงเองครับ ยิงใกล้ๆอย่างนั้นนะฮะ ยิงโอ้โหโดนเซฟนะ อองตัวนี้มักซิยาวครับยิงแบบ ไม่มีความกดดันนะครับก็เลยทำให้เป็นอย่างนี้
Doing everything in his power.
ปวนมาต้าครับปวนมาต้าเปิดมาแม็กโทมิเน่ แรดฟอร์ดมงคืนให้ควรมาต้าเปิดมาอีกทีหนึ่งแรดฟอร์ดมงโอ้โห การมงของทีมเราเนี่ยมันไม่ค่อยจะได้ลุ้นสักเท่าไหร่นะฮะ
Definitely worth the chance, just got the technique a little bit off.
นี่ ครับมงอย่างนี้ แม็กไกวเข้าบอลเบ้าแล้วโดนยิงครับโอ้โห dean henderson เซฟ นะครับผมเซฟไปได้นะครับเกือบ มีซองแตกอยู่นิดนึงนะครับเมื่อกี้ดูครับ เกือบไปมาต้าครับมาต้าดึงบอลรอให้ฟานเดอร์เบคครับเป็นแม็กโทมิเน่นะผมขออภัยครับแหมไม่พลาดยังพลาดมั่วเลย ออกมาให้มาต้าคราวนี้เห็นช่องแล้วครับผมแม็กโทมิเน่ไม่ใช่ครับเป็นฟานเดอร์เบคครับผมจำผิดอีกแล้วฮะ ให้กับแรดฟอร์ดจะโอ้จะเข้ากลางให้ควรมาต้าครับเมื่อกี้สวยฟานเดอร์เบคแทงครับควรมาต้าโอ้ล้ำหน้าไปแล้วครับโอ้มาต้าไม่สบอารมณ์เลยครับอาจารย์ ดูกันอีกทีว่าล้ำมากแค่ไหนนะครับ โอ้ก็ถือว่าล้ำไปประมาณ1 ก้าว แต่ถ้า2 ก้าวนี่18นะครับผม เหนื่อยใจจริงๆนะครับเหนื่อยใจแทนท่านผู้ชมนะครับผม เจอมุกระดับจักรวาลผมไปโรบินสัน ให้กับคานูโอ้โหโดนลุม2ครับ จะไปยังไงลองเล่ ฟานเดอร์เบกให้กับควรมาต้าครับมาต้าแทงให้มาซิยาว มาซิยาวมาโอ้โห กด skill ไม่ติดครับผม มักซิยาวไปแล้วแรดฟอร์ดยังไม่ให้แรดฟอร์ดโดนชนอาจารย์ไม่ว่าอะไรครับ โอ้แรดฟอร์ดเจ็บเลยหรือเปล่าน่าจะไม่เจ็บนะครับ
Well, the ref will hear the crowd all right,
ทุบมาได้ครับ
other options, but he thought, you know what?
Okay.
ลองเล่ให้กับฟานเดอร์เบก ขวา
Well, just look at the stats up there.
เห็นครับ ผมไม่ล้ำชัดเจน มาคัดแรดฟอร์ดไปแล้วให้กับมักซิยาวเรียกความมั่นใจหน่อยเรียบร้อย มันต้องอย่างนี้นะฮะ การเล่นกันเป็นทีมเพิกนะครับไม่เห็นแก่ตัวนะครับผม เรียบร้อยไหมล่ะครับ Go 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 go
Well, as we look at this again, the keeper's every right to ask where his back line was, but
แรดฟอร์ดครับโอ้โหตบเข้ากลางให้มักซิ ยาวยิงนะฮะ
2v1 in the end, he's thinking now, is he going to pass or go round me? He's got no chance.
สวยงาม2-0ครับหนีห่างไปแล้วตอนนี้เราเป็นเขียนไขแล้ววันนี้นะครับเราหนีห่างไปแล้ว
The coach must be delighted.
โอ้โหเจอไปอีกหนึ่งดอกพม่ามายิงประตูที่11ในลีกแล้วครับ อ้าวชิบหายครับ นำ 2-0 แล้วชะล่าใจยิง dean henderson เซฟครับแหม เตะมุมของทางทีมเยือน เปิดมาแฮร์รี่แม็กไกวร์มงเคลียร์ไป เสียบครับ อ้าวอาจารย์ เป่าให้ฟาวนะครับ กระโดดโอ้โห dean henderson สวยงาม สวยครับอูแรดฟอร์ดโดนเหนียวไว้นิดนึง ยังมาอยู่นะครับผมแรดฟอร์ดดึงเฮ้ยโอ้โห เห็น skill เมื่อกี้ไหมครับ แหม เกือบหลุด บน มาต้ายิงติดบล็อกอีกแล้วโอ้โห ซ้ายมาต้าไปมาต้ายิงด้วยซ้ายเรียบร้อยครับโอ้โหโคตรรุนแรงนะครับผมเห็นเล็กแบบนี้แต่เล็กพริกขี้หนูนะฮะ กัปตันทีมแทนบูโน่เฟอร์นันเดสนะครับยิงประตูได้แล้วครับสำหรับโครนมานูเอลมาต้านะครับผมโอ้โหซ้ายกระชากแล้วก็ไม่มีใครตามเลยครับ แล้วก็ยิงแบบหักข้อเข้าไปที่เสาสองไม่เหลือครับผม
A lovely finish.
หักข้อแบบหักข้อจริงๆอ่ะ ไม่เหลือขี้นะครับผม 3-0 พูนสวัสดิ์
Dressing room, if it stays like this, Derek, he's not happy. Just look at
โอ้โหเปิดซิงได้แล้วครับโกลแรกในพรีเมียร์ลีกหมดเวลาครึ่งแรกแล้วนะครับผมโอ้ยเล่นด้วยความแบบความสุขแบบดื่มด่ำเต็มร้อยนะครับแมนยูตอนนี้ดูกันครับเลสเตอร์เสมอนิวคาสเซิลนะครับผมคู่ใหญ่ๆนะครับเป็นเมอร์ซี่ไซด์ดาร์บี้ตอนนี้นะฮะ ลิเวอร์พูลเสมอกับเอเวอร์ตัน 0-0 นะครับผมขอให้เอเวอร์ตันยันลิเวอร์พูลอยู่นะครับเพราะเราจะได้แซงเขาขึ้นไปลองเล่ให้กับแฮร์รี่แม็กไกวร์นี่ในลีกนะฮะไม่ใช่ในลีกในแชมเปี้ยนส์ลีกนะครับผม เขาทำประตูได้แล้วนะฮะ เอาปอกบามา ปอกบายิงติดแล้วมาต้าซ้ำครับโอ้โห ถูกที่ถูกเวลาจริงๆครับเขาคนนี้ ไม่ต้องดีใจรุนแรงนะฉบับควรมาต้าดีใจเบาๆนะฮะ แต่ว่ามีส่วนร่วมกับเกมนะครับ เล่นกันอย่างมีความสุขนะครับนักเตะแมนยูตอนนี้ ขนาดยิงไปแบบแป๊กๆยังเข้าทางนะฮะ โอ้ซ้ายซะด้วยครับไม่เหลือฮะ โล่งๆจ่อๆนะครับผม 4-0 พูนสวัสดิ์2ประตูแล้วในเกมนี้นะครับแล้วก็เป็น2ประตูในลีกด้วยนะครับมีลุ้นแฮตทริกครับควรมาต้ารอแล้วหมายเลขไกลกระชากไปเองครับไปทางขวาฟานเดเบกแทง เอาเหมือนลิเวอร์พูลจะนำแล้วครับผมเฮ้ยแต่ว่าเราหลุดมาแล้วเราชิปเบาโอ้ มาซิยาว เทเลส ให้กับมักซิยาวกระชากไปโอ้โห โดนรวบนะครับ โอ้แต่ว่ามันเข้าที่บอลนะฮะมันก็เลยไม่ฟาว โอ้แม็กไกว ดักบอลได้ครับคืน dean henderson นะครับผม dean henderson เปิดมามักซิยาวหม่งให้กับฟานเดเบกขวาเติมครับอาดามาตาโอเล่นะครับเกมนี้แทบไม่เห็นชื่อเขาเลยนะครับอาดามาเปิดมาให้กับมาคัสแรดฟอร์ดเรียบร้อยครับ ไม่อยากจะดีใจเยอะนะครับเพราะว่าเราโอ้โหถล่มทลายครับเกมนี้ดีใจจนเหนื่อยอ่ะเกมนี้ ถ้าไม่ติดไอ้มักซิยาวมันแหม เราเองนะฮะ
Score goals, get the ball into the box from wide areas, and it's a dream
ควรมาต้าครับเปลี่ยนกับบูโน่เฟอร์นันเดสนะครับส่งควรมาต้าไปพักนะฮะ เปิดสวยนะครับแล้วก็ยิงดีนะ
Okay.
ปอกบาให้แม็กโทมิเน่ครับแม็กโทมิเน่ขึ้นไปด้านบนเห็นอาดาม่าเติมแล้วครับอาดาม่าวิ่งแบบซอยิกไปแล้ว อาดาม่าเปิดมาโอ้โห เรียบร้อยนะครับอองโตนี่มักซิยาวโหอาดาม่าเตาเล่ยัง top form นะครับแต่ว่าเดี๋ยวเขาจะเหนื่อยนะครับแล้วส่งเขาไปพักกันก่อน แล้วส่งวันบิซาก้าลงมาครับโอ้เปิดได้ดีจริงๆครับเข้าทางมักซิยาวยิงด้วยซ้ายนะครับ บอลมันปลิ้นปิ้นแต่สุดท้ายก็ยังเข้าไปอยู่นะฮะนัดเดียวนะครับโดน6ประตูครับ มักซิยาวยิงประตูที่12ในลีกไปแล้วครับนำห่างไปเรื่อยๆอาดาม่าเต่าเล่ก็เล่นด้วยความมั่นใจนะครับเกมนี้แหมลงเป็นตัวจริงด้วยนะฮะ จัดไป2แอสซิสต์ครับ ขึ้นด้านบนให้กับฟานเดเบกเดี๋ยวรอเพื่อนแป๊บนึงครับมักซิยาวให้กับแรดฟอร์ดเอ้าไม่แรดฟอร์ดให้มักซิยาวครับไม่พูดผิดอีกแล้ว ยิงเตเลสไอสัตว์เอ้ยมันต้องอย่างนี้อเล็กเตเลส ยิงแม่งยิงแล้วครับอเล็กเตเลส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 แม่ เติมขึ้นมาจริงเลยครับอเล็กเตเลสนะฮะ นี่นำห่างแล้วก็ขอเอาบ้างโอ้โหขนาดปัดได้ปลายนิ้วนะครับเนี่ย7 ดอกครับ โอ้ ตบมือครับโค้ชตบมือเลยครับ1โก ยิงได้แล้วครับแบ็กซ้ายตัวใหม่ โอ้ชาลีออสตินนะครับลงมาแป๊บเดียว บาดเจ็บนะครับเรียบร้อยโดนพลังแฝงของแฮร์รี่แม็กควายจังหวะเมื่อกี้นะครับ บูโน่โอ้โหโดนเสียบเรียบร้อย โอ้โห2จุดโทษในเกมนี้นะครับแล้วก็กำลังจะเป็นประตูที่8ของแมนยูนะครับแล้วก็ชาลีออสตินเสือกเจ็บด้วยนะครับผม ความเร็วระยำนี่เกิดขึ้นในนัดนี้นะครับของเวสต์บรอมโค้ชแม่งโคตรไม่สบอารมณ์นะฮะ คนยิงครับขอแก้ตัวอีกทีครับสำหรับอองโตนี่มักซิยาว ครับยิงแบบขวาล่างเรียบร้อย เอาจนได้ แหม สุดท้ายเขาก็ยิงจุดโทษเข้าแล้วนะครับอองโตนี่มักซิยาว จะได้10ประตูหรือเปล่า เอ้าทดเวลา6นาทีครับโอ้โหดีใจกันจนแบบอาจารย์ต้องทดเวลาเผื่อนะฮะ เฟร็ดให้กับป็อกบา โอ้โหยังได้ครับแล้วก็ยิงเลยครับโอ้โห มักซิยาวประตูที่4ในเกมนี้ ไม่คิดว่าจะยิงได้นะฮะป็อกบาแทงมาสวยจริงๆนะ แหมคิดว่ามันจะไม่หลุดนะครับผมจ่ายไปที่ว่างแบบว่างเลยนะครับแล้วก็ตะบันด้วยขวา มันด้วยขวาจังหวะนี้ ติดไซส์นิดนึงนี่โอ้โห โกคือแบบ หมดปัญญาจริงๆก่อนหน้านี้เรายิง6ดอกนะครับนัดนี้เรายิงไป9ดอกแล้วนะฮะ โอ้มักซิยาวครับ ดีใจแทนกูดีใจแทน ของจริงเป็นอย่างนี้บ้างจะดีมากเลยนะฮะโอ้โหเฉลี่ยแล้ว10นาทีเนี่ยจะมี1ประตูนะครับเอาจะมีลูกที่10หรือเปล่าเฟสตัดบอลมาให้แรดฟอร์ดโอ้โห ขวาเติมครับอารอนวานบิสซากา วานบิสซากาเปิดเรียดมาไม่มีใครนะครับผม แล้วก็เป่าหมดเวลาเลยครับอาจารย์โอ้โหไม่ให้กูรู้ลูกที่10ใจร้ายไปสักนิดนึงนะครับแต่ว่าออกตัวนี้มักซิยาวครับ4ดอกนะครับยิง6ครั้ง เป็น4ประตู
Certainly that today. Sharp, clinical, exciting to watch for sure.
แฮตทริก ฮีโร่ไปฟอร์มร้อนแรงอย่างต่อเนื่องครับอองโตนี่มักซิยาวนะครับผม ดูผลเมื่อกี้นิดนึงนะครับผมท่านผู้ชมอาร์เซนอลชนะเวสต์แฮมนะครับผมแมนซิตี้ชนะเชลซีครับโอ้โหยัดเท่คาบ้านไป เป็นไปได้ยังไงครับเนี่ย เซาท์แฮมป์ตันชนะคริสตัลพาเลซและลิเวอร์พูลครับชนะเอเวอร์ตัน 1-0 นะครับเปอร์แพ้วูฟคาบ้านครับโอ้โหวูฟนี่ร้อนแรงจริงๆครับอยู่อันดับที่7นะฮะส่วนเราตอนนี้ยิงไป29ประตูนะครับผม ลูกได้เสียเนี่ยเกือบเท่าแมนซิตี้แล้วครับแมนซิตี้เนี่ย เสียไป5เท่ากับลิเวอร์พูลเหมือนกันนะครับโอ้โหลิเวอร์พูลมันยิงน้อยนะฮะแล้วแมนซิตี้แม่งก็เสือกยังไม่แพ้อีกนะครับตอนนี้จ่าฝูงกับรองจ่าฝูงแต้มเท่าแล้วนะครับแล้วก็อันดับ4เนี่ยหรือว่าเรานะครับผมห่างจากจ่าฝูงเพียงแค่2แต้มเท่านั้นเองนะครับผมโอ้โห มีโอกาสเป็นจ่าฝูงเหมือนกันนะครับเนี่ยโอเคครับเกมหน้าเราจะเจอกับเบซักเซเฮียนะครับยังไงก็ติดตามกันด้วยนะครับผมแล้วก็เจอกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ